ลองเล่าเหตุการณ์ดูว่าอะไรเกิดอะไรขึ้น
ก็เมื่อหัวค่ำอะค่ะ ประมาณทุ่มสองทุ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจคือออกไปบิ๊กซีกันนะคะ
สองทุ่ม
สองทุ่มออกไปบิ๊กซีกันนะคะเพราะว่าน้ำไม่ไหลเลยไปซื้อน้ำจะมาใช้กัน ทีนี้ก็ไปอะค่ะ มีรถ เวฟ ไม่แน่ใจเวฟอะไรอะค่ะ สีน้ำเงิน มาจอดเทียบเราก็ไม่ได้เอะใจอะไรค่ะ ทีนี้กลับมาบ้าน แล้วก็มาจอดรถทิ้งไว้ แล้วทีนี้ก็เข้าบ้านกัน แล้วก็คือลืมถอดกุญแจอะค่ะ เข้าบ้านได้ไม่พอเท่าไหร่ค่ะ ก็ มีรถมอไซค์ค่ะ มาคันนึง
เราไม่รู้ไงเราเปิด
เราก็ไม่รู้ว่า
ได้ยินเสียงแก๊กแก๊ก
ได้ยินเสียงแก๊กก็เลยออกมาดูกันสรุปว่าคือเขาขี่ไปแล้วค่ะ เป็นผู้ชายสองคน ขี่มาด้วยกัน แล้วก็อีกคนนึงกระโดดมาเอารถไปเลยค่ะ
ลักษณะยังไงครับ
ใส่หมวกกันน็อกค่ะ แล้วก็ใส่เสื้อคลุมเป็นลายแถบสะท้อนแสงอะค่ะ
เป็นเสื้อคลุม แล้วมีแถบสะท้อนแสง
ตัวสูงสูง
อันนี้แจ้งความแล้ว
ค่ะแจ้งความแล้วค่ะ